สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะว่าเก็บถั่วค่ะนะ
Ja, das ist Wahnsinn. Das ist Wahnsinn, wie das angehängt hat.
อันนี้ ถั่วนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ นี่ค่ะ ถั่วของเรา ดกมาก นี่ค่ะ เขาเรียกว่าถั่วอะไรนะ ประมาณว่าถั่วนั่งค่ะ เราปลูกทานเองนะคะ ที่นี่คือเราจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยค่ะ ไม่ได้ฉีดอะไรด้วย เด็ดรอบนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะคะ มันก็จะดกประมาณนี้เลยค่ะนี่ นี่ค่ะ ถั่ว นี่ก็เป็นถั่วนะ ถั่วทั้งนั้นเลย สวนครัวที่เราโอ้
Da habe ich alle da, und noch diese.
ดูสิคะนี่ เยอะแยะเลย
Grosse Dinge.
อืม มีแต่ฝักใหญ่ๆ
Da dort unten liegt noch ein.
หลายวันแล้วไม่ได้เก็บ พอดีลืม ถ้าลืมแล้วมันจะโตอย่างนี้เลยค่ะนี่ นี่ ลุงเป็นคนเก็บนะคะนี่ โอ้โห เยอะเลยค่ะ เขาเรียกว่าถั่วแขก ที่นี่จะเรียกกันว่าถั่วแขกนะคะ ผักของเรามีเยอะค่ะ ฟักทองมีหลายชนิดอยู่ มีฟักทองก็มีถั่วก็มี
Die haben da angehängt, die verrückt.
นะฮะ นี่เป็นสวนครัวของเราเองนะคะ นี่ มาดูสิ อันนี้สระเล็กๆที่เราปลูก ปลูกบัวไว้ดูเล่นนะคะ เป็นสวนครัวของเรา นี่ก็จะเป็นมะเขือค่ะ ไม่แน่ใจว่ามะเขือเปราะหรือว่ามะเขืออะไรแต่ออกลูกออกดอกแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นฟักทองนี่ค่ะ ฟักทองลูกใหญ่เบอเริ่มเลยอ่ะ สองลูกนะคะนี่ นี่เป็นฟักทองพันธุ์มาจากประเทศแถบยูโกสลาเวียนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นพันธุ์ใหญ่เลยสุดนี่สองลูกนี่ ซ่อนอยู่ใต้ใบค่ะ อันนี้เป็นต้นพริกที่ปลูกไว้แล้วใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ลูกก็จะดกประมาณนี้แหละค่ะ ยังไม่สุกค่ะ อันนี้เป็นลูกยังเขียวๆอยู่เลยนะ นี่สวนครัวของเรา นี่ก็จะเป็นลูกซูชินี่ที่เราเพิ่งเด็ดมาเมื่อกี้ ลูกใหญ่มากค่ะ ซูชินี่ นี่ค่ะ แกงส้มก็อร่อยไปผัดแกงเลียง ใส่โหระพา ทางนี้ก็จะเป็นพริก แถวนี้เป็นพริกหมดเลยค่ะ ลูกดกมากค่ะ ดูสิคะนี่ ดกจริงๆ เพราะว่าเราเราปลูกแบบใส่กระถาง เพราะว่าที่นี่ไม่ได้ลงดินเนาะ จะลงกระถางเอา นี่ฝั่งนี้ดกมากเลยดูสิ นี่พริกทั้งนั้นเลยนี่ ดกจริงๆ ดกแบบไม่ต้องพูดว่าดกขนาดไหนอะ นี่ค่ะ นี่ต้นนี้ และเผ็ดด้วยนะ พริกนี้จะเผ็ดจริงๆค่ะ เผ็ดมาก เผ็ดสุดๆเลย เพราะว่าถ้าเราใช้น้อยเราก็จะได้ใช้ คือเราได้ใช้นานๆเราเราเก็บได้ใช้นานมากค่ะ ไม่ต้องใช้เยอะ ทางนี้ก็จะเป็นพริกทั้งนั้น นี่ก็เป็นพริกค่ะ นี่ อันนี้ก็พริกเหมือนกันนี่ ดกจริงๆค่ะ ที่ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่แม่ตูนทำเองนะคะ นี่ก็พริกมันมีหลายพันธุ์เพราะเราไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรมั่งเราก็เพาะเพาะไป คือเราจะมาดูผลผลิตตอนที่ว่าเขาเป็นเม็ดแล้วเรา เราไม่ได้ตั้งใจว่ามัน มันไม่ต้องเป็นพันธุ์นู้นพันธุ์นี้คือพันธุ์ผสมนี่ค่ะ ดกนี่ดกจริงๆเลยค่ะนี่ อันนี้น่าจะเป็นพริกขี้หนูพริกชี้ฟ้า พริกเม็ดเม็ดยาวอะค่ะนี่ นี่ก็ดกนี่ นี่ก็พวกแมงลักโหระพาก็เป็นเป็นฝีมือที่เราปลูกเองนะเราปลูกเองกับมือเรารู้ว่าเราปลูกอะไรบ้าง ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะไม่ต้องใส่อะไรเยอะมันก็โตเองตามธรรมชาติแค่รดน้ำบางทีก็ให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ้าง ดูพันธุ์นี้สินี่พันธุ์นี้ต้นเล็กๆเองค่ะแต่ลูกดกมากดูสิคะนี่ ต้นเตี้ยๆแต่ลูกนี่โอ้โหอย่าพูดเลยนะนี่ ยี่สิบสามสิบลูกแล้วนี่สองสี่โอ้เลอะเยอะอยู่ค่ะ อันนี้จะเป็นพริก มาจากเวียดนามเป็นพันธุ์ที่เผ็ดมากเผ็ดจริงๆค่ะ เผ็ดแบบเผ็ดแบบโดเขาเรียกว่าเผ็ดโดอะเผ็ดไม่มีอะไรเจือปนเลยค่ะ นี่นี่พริกของเรา ก็มีทุกอย่างนะคะมีชะพลูก็มี แมงลักโหระพาแล้วก็มีถั่วก็มีแตงก็มีเนาะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะคะว่ามันมีอะไรบ้างมีพวกแตงมีมะระมะระแมวมะระก็มีค่ะมะระก็มีมะระขี้นก มะระแมวแล้วก็ มีถั่วแขก มี ฟักแมวที่เขาเรียกว่ามะระแมวนะคะเดี๋ยวจะไปดูกันทางนู้นนะคะ